ครับเอ่อกล่องที่สองนะครับเปิดมา เปิดมา เป็นอย่างนี้ผมเอาเปิดกล่องมาแล้วมีเครื่องทั้งหมดสี่หกแปดเครื่องนะครับ เอาเครื่องที่เหมือนกันก่อนนะครับ เครื่องที่หนึ่งนะครับบอกเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติด เขาบอกว่า หาปุ่มยางข้างมาใส่ให้ด้วย อ่ะเพราะว่าเอาปุ่มยางไปใส่เครื่องปุ่มขาดหาปุ่มยางมาใส่แทนทีก็ทำไมไม่หาใส่ปุ่มยางมาหาใส่ปุ่มอันนี้ไปเลยละครับเอานี้มาสลับกันทำไมให้ผมงง
สว่างกตัญญูสว่างศูนย์หนึ่งหนึ่ง
นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราป้อน ไฟดูนะครับอันนี้บอกว่าเปิดไม่ติด
กตัญญูสว่างศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เปิดไม่ติดก็คือต้องเปิดไม่ติด เจ็ดโวลต์นะครับ
ศูนย์ รับแจ้งเหตุว่าสี่สิบไฟแดงในยามหรือไม่ยัง
ไฟแดงในอาร์มนะครับมาอีกแล้ว
ยัง ครับ
เปิดไม่ติดนะครับ
รับแจ้งจากผู้ขายสิ่งของมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย อาการเบื้องต้น
เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติด
แจ้งว่า
อ่าแล้วเรามาดูสภาพโดยรวม
ผู้ขายวัตถุรวมด้วย
ครับ
แจ้งในอาร์มต่อ
ไฟแดงในยามครับ
แจ้งให้เราพอวสีเป็น ทางการจากสว่าง แจ้งว่าสี่สิบบริเวณแยกไฟแดงในอาร์มแยกไฟแดงในอาร์มยังไม่ทราบว่าขาเข้าเมืองหรือออกเมือง
ครับ โอเค เครื่องที่หนึ่งเปิดไม่ติดจริงๆนะครับ
รับแจ้งจากลูกค้าสิ่งของว่ามีผู้บาดเจ็บ
ผมอาจจะรีวิว
รถเราพอเป็นเลย
ไปเป็น จะหมดทั้งหมดนี่ทีเดียวมันจะยาวไปไหมเนี่ยเอามาดูเครื่องต่อไปนะครับปุ่มข้างหายไป นะครับ
ศูนย์สามหนึ่งสามสี่วยี่ห้าเวียน
หนึ่งอัน ให้เอา
เขาขึ้นไปเก็บภาพมุมสูงหรือว่าไง
ของเครื่องที่หนึ่ง ใส่มาแทนก่อนเครื่องเปิดติด อ่าเครื่องเปิดติดนะครับมาดูเปิดติดหรือเปล่า
เงาะไม่รักหรือว่าไม่กอดเงาะ
เครื่องเปิดติด
รับแจ้งจากรถนอตัวหนึ่งนำผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชาย
ครับ
สูงอายุ ตกจากต้นเงาะ
โอเคเครื่องเปิดติดนะครับ
มี บาดแผลฟกช้ำบริเวณ
ลำโพงโอเค ลำโพงไม่ขาดนะครับ
ของผู้บาดเจ็บ
โอเค
หนึ่งสามสี่ ก็เป็นเป็นชายรายสูงอายุ
ดูสภาพโดยรวมนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
สว่างกตัญญูศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้
กับวันที่ห้าวันสี่ตรวจสอบที่เกิดเหตุวันสี่เปลี่ยน
ผู้แจ้งว่าพอสี่ลงนะเราผมสว่าง
ครับสามเป็นหนึ่งอาการผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ วอร์ศูนย์อย่างช่วงนี้รถติด ศูนย์รับแจ้งจุดนี้สามแปดหนึ่งหัวยี่สิบสองที่เกิดเหตุครับ
ต่อไป เรามาลอง Kenwood นะครับ
บาดเจ็บตามถนน ด้านหน้า
Kenwood ตัวที่หนึ่ง เปิดติดแต่มีเสียงเหมือนอะไรช็อตเปิดติดแต่เหมือนมีเสียงอะไรช็อตนะครับ Kenwood ตัวที่หนึ่งนะครับ อือหือ
ครับสว่างก็ได้
คีบยังไงวะเนี่ย
ครับถูกว่าสุด
โอ้
รับแจ้งเพิ่มเติมทางวันที่สามชุดนี้สว่างสามแปดหนึ่งสว่างสามแปดสี่ยี่สิบสองวสี่สิบแยกไฟแดงในอาร์ม สังเกตเบื้องต้นวสี่ห้าบาดเจ็บรายเป็นหญิงนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนน
โอเคเปิดติด อุ้ย
อยู่ระหว่างตรวจสอบ
แม่คีบยากจริง
อาการและ
เปิดติด
บาดแผล
แต่เสียงเหมือนมีอะไรช็อต
สามหก
อืม เหมือนมีอะไรช็อต
สว่างศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ไม่เห็นมีอะไรช็อตเลย อ่ะเดี๋ยวให้ช่างดูนะครับ เปิดติดนะครับ
ศูนย์รับแจ้งจากสว่างสามแปดหนึ่งรับแจ้งจุดนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายจุดนี้เสีย
โอเค ดู รอบรอบ
ชีวิตที่เกิดเหตุไว้สีไม่เปลี่ยน
รอบรอบอ้าวมีคนเสียชีวิตแล้ว
ยืนยันเสียไม่ถูกต้อง
ถูกเปลี่ยน
ต้นขาเข้าเมืองแล้วออกเมือง
สามแปดหนึ่งขาเข้าหรือขาออก
โอเคนะครับ
เอา ตอบศูนย์รับแจ้งขาออกเมืองเปลี่ยน
อ่า รับแจ้งเพิ่มเติมจากสว่างสามแปด
เครื่องที่สองนะครับ
สอง
Kenwood นะครับ
กรณีผู้บาดเจ็บ นอนคว่ำหน้าครับ
Kenwood ตัวที่สองช็อต
ตรวจสอบอีกครั้งยืนยัน
เอาไว้ทำอะไหล่ตัวที่หนึ่งแต่ถ้าซ่อมได้
แล้ว รับแจ้งรอบพออยู่หรือยัง
ก็ซ่อมเลยอ่ะ นะครับ Kenwood ตัวที่หนึ่งช็อตเอาไว้ทำอะไหล่ตัวสองเออนะครับตามที่เขาเขียนนะครับ
ห้าเราออกมาแล้วก็ก็ก็อีกห้า หายแจ้งมาว่า
Kenwood ตัวที่สองช็อตเอาไว้ทำอะไหล่ตัวที่หนึ่ง แต่ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมเลยโอเคนะครับ จอสภาพก็นะครับเยินนะครับ
มี สุนัขการระหว่างสอบถามรถรอพอ
สภาพนะครับ
หรือไม่ ใกล้เคียงบริเวณแยกในอาร์
โอเค
แจ้งข่าวออกเมืองขอวเก้าวสี่สี่ด้วยรับแจ้ง ผู้เสียชีวิต วสี่สี่เหตุลังกีดขวาง แจ้งข่าวออกเมือง อาร์วสองกระกู้ภัยวสี่ร่วมสี่หนึ่งสามแปด
อ้าวต่อไปมาดู สอง เอส สอง เอส ตัวที่หนึ่งนะครับ แจ้งว่า เปิดไม่ติดหายางปุ่มกด หน้าจอใส่ให้ด้วย ยางปุ่มกดหน้าจอ เปิดไม่ติดหายางปุ่มกด ไฟหน้าจอ ใส่ให้ด้วย
ตอนนี้ยังยังยังทำการตรวจสอบยืนยันมาว่ามีนอนคว่ำหน้ากลางถนน
อ๋อข้างนี้ โอเค ดูสภาพโดยรวมนะครับ
ได้นำขึ้นหนึ่งที่เป็น
นี่ครับ
ถ้าไปทางวัดสอง
มันจะได้กล้องมุมกว้างหน่อยก็แหมกระดกกระเดกเหลือเกิน
ขอทราบบาดแผลชะกันด้วยบริเวณศีรษะหรือใบหน้าอย่างไรแจ้งทราบหนึ่งหนึ่งสามแปด
ประมาณนี้นะครับ
รถ อี เอ็ม เอส นายอามจากเทพรัตน์
อ่าขั้ว บี เอ็น ซี ใหม่ดีเหลือเกิน ครับ
เรียกรถ อี เอ็ม เอส
มาตีไฟกันเลยทีเดียวปาบ เขาบอกว่าเปิดไม่ได้
รับแจ้งผู้บาดเจ็บนอนคว่ำหน้าไม่มีชีพจร
โอเคเปิดไม่ได้ไม่ติดจริงๆนะครับ
ขาย ควรตรวจสอบอีกครั้ง
ครับ
หนึ่งสามแปด
หรือไม่ดูตูด โอเค โอเคนะครับ โอเค อ่า ตัวที่หนึ่งบอกเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดจริงๆนะครับ ตัวที่สองนะครับ เขียนใบมาแจ้งว่า เปิดติดรับได้ส่งออกปุ่มยางด้านหน้ากดไม่ลงหายาง ที พี พี ใส่เช็คขั้วไฟด้านล่างอ่ะ
ไรนกครับเวสอะไรนกวิต้า
ครับ สภาพโดยรวมนะครับมาดูไปพร้อมๆกัน
หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าสองหนึ่ง
อือหือนี่ครับปุ่ม พี ที ที ข้างบนนะครับ เป็นอย่างนี้ ข้างล่าง เขียวปี นะครับผม ขอบพลาสติกเป็นยังไงเอ่ย พลาสติก อ่าเสียบไฟ เฮ้ยเดี๋ยวจำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไฟเสียบผิดเสียบถูกไฟลุกบึบซวยเลย โอเคแหมไอตัวเขียวนี่ดันเปิดติดนะครับ เปิดไฟโชว์หน่อยสิลูก
รับแจ้งจากรถนอตัวหนึ่งนำผู้บาดเจ็บสองรอพองเทียบจาก
โชว์ไฟหน่อยหลอดไฟ เปิดไฟติดด้วย เพลเพล โอ้ลำโพงดัง โอเคนะครับสำหรับเครื่องที่สองนะครับ ตามที่แจ้งมา ถูกต้อง นะครับ เดี๋ยวให้นายช่างเช็คต่อไปอ้าวคู่เอ่อสองตัวสุดท้ายแล้ว เอฟ ที สี่หนึ่งหนึ่ง กับ เอฟ สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ เอ๊ เป็นอะไรนะ เอฟ ที สี่หนึ่งห้า เปิดติดจอไม่ขึ้นลำโพงไม่ดัง ปุ่ม พี ที กดไม่ได้อ่า เปิดติดโอ้โห เรามาดูรอบๆก่อน จอนี่ฟิล์มเหมือนกับจอแตก สภาพโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มยาง ข้างบนนะครับ ขั้ว บี เอ็น ซี ประมาณนี้นะครับตูดเป็นไงตูด เขียวปีมาอีกแล้ว โอเค เปิดติด จอไม่ขึ้น เปิดติดนะ แต่จอไม่ขึ้นก็แปลว่าไฟต้องขึ้นถูกไหมครับ อ้าว ไหนอะ บ่มีหยังขึ้นสเควล ลำโพงไม่ดังอ่าใช่แต่กูรู้ได้ไงว่าเปิดติดอ่ะ กระแสมันก็ไม่กินอะไรเลยอ่ะ อันนี้ผมสรุปว่าเปิดไม่ติดนะครับ ไฟหน้าจอก็ไม่โชว์ เอออันนี้เปิดไม่ติดนะโอเค เดี๋ยวให้นายช่างดูคลิปแล้วกัน โอเคนะครับ เครื่องสุดท้ายแล้ว เอฟ สิบ ตระกูล F นี่น่าจะเป็นไอคอมเนาะ เอฟ สิบ เอฟ สิบ โอ้วันนี้เครื่องเข้าเยอะเลย แหมงานเข้าดีจริงๆนะครับอืม นะครับ กล่องขมุกขมิกอ่ะ เอฟ สิบ เป็นอะไรเปิดติด พี ที ที แข็งกดไม่ลงตรวจเช็คให้ด้วยหาล็อกแบตใส่ด้วยอ๋อ โอ้โห หาล็อกแบตรุ่นนี้เนี่ยนะ นะครับก็เดี๋ยวก็ลองหาดูกันครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เออ พี ที แข็งจริงๆมันคงจะเสื่อมตามสภาพมัน โอเค เครื่องสังเคราะห์ความถี่ส่วนใหญ่จะเป็นขั้ว สายอากาศจะเป็นเกลียว นะครับ โอเค เปิดติดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ อ๋อจริงด้วย ขึ้น Channel สอง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไฟอยู่ไหนอะ โอ้โห ปุ่มมันสภาพเนี้ย โอ้โห ปุ่มนี้กดไม่ลงเลยนะครับเนี่ย ไม่ลงเลยนะครับ ครับ เปิดติดจริงครับ มันไม่ใช่ไอคอมเลยมั้งเนี่ย มันเป็นอะคืออะไรวะ ขึ้น อ๋อ โปรแกรมมาอดิศักดิ์นะครับ โอเค ไอคอมเว้ย โอเคครับ ครับเครื่องแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณที่ไว้วางใจ อาร์ เค ข้าวมันไก่สื่อสารนะครับ ขอบพระคุณครับ